ลงตัวเลย นี่หวาน นี่เปรี้ยว แล้วก็ เหมือนกินเมี่ยงคำมันครบ กรอบที่ตรงนี้ หอมมัน ไม่ใส่แป้งไม่อยากกินแป้ง แต่สำคัญ ผักกรอบหอม อร่อยมาก
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
เพื่อนครับ
But all will be okay.
ปรากฏว่าครูตั๊กเปลี่ยนใจฮะบอกว่า
I move on each and every day.
อยากกินสลัดกินสเต็ก
The past is where it stays,
ก็เลยมาที่นี่ฮะเขาชื่อ ร้านใกล้ๆกันใกล้ๆกับวัฒนาวิลเลจ
way back a year ago.
บ้านอมตะอาหารไทยสเต็กผักสลัดปลอดสารกาแฟสด แล้วก็อยู่ตรงวัดพระธาตุดอยหัวฝาย เข้ามาดูกันครับบรรยากาศของร้าน จอดรถหน้าร้านครับ มาแล้วเข้าไปดูกัน นะบรรยากาศดีครับ <laughs> แค่นั่งปุ๊บหักโครมลงมา <laughs> นี่เขาบอกอะไร Harley Davidson Parking Only อ๋อแสดงว่ามีฮาร์เลย์ หน่อไม้กำลังงอกใช่ไหม
เพราะว่าฝนมันตกไง
ที่นี่เขาฝนตกมันมีความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ
เต็มเลยนู่น
ไปนั่งตรงนู้นดีกว่าคุณน่าจะมี
ว่านั่นแหละ เอาไป
เสียงเหมือนมีอ๋อเสียงลมพัดใบไม้ไหว ครับมา ไป ลมพัดต้อนรับเราเย็นสบายเลย ต้นไผ่กำลังหน่อไม้งอก หน่อไม้เหรอไผ่กินได้ไหม <laughs> ไหนอ๋อมีด้านบนดาดฟ้านอกชานไปชมวิวก็ได้ไปชมวิวไป นะ เราเดินขึ้นมาจากชั้นล่างฮะเราเห็นลมกำลังพัด เย็นสบายอ๋อนี่ไงที่เขาบอกว่าผักปลอดสารพิษเขาปลูกอยู่ที่นี่ครับ เขาปลูกอยู่ที่นี่ คุณสั่งสลัดทานได้อย่างสบายใจเลย มาฮะเพื่อนๆ สั่งกับข้าวไปแล้วแต่ว่าให้เพื่อนๆดูเมนูของเขาคร่าวๆแล้วกันนะฮะ ก็เป็นอาหารแบบ อาหารฝรั่งฟิวชั่น มีกับแกล้ม ก็หลากหลายดีเหมือนกันครับ ข้อสำคัญลมเย็นลมพัดเย็นสบาย นี่ฮะ เย็นเนาะพี่โดเย็นไหม ชอบไหม นี่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศบนดาดฟ้าของเขาเขามีดนตรีด้วยเนาะ
ตามไปดูยายมัน
นี่ครับ โอ้ท้องฟ้าสวยอะท้องฟ้าดูในกล้องแล้วสวยมากเลยคุณ อ่ะชนแก้วกับพี่โดโด้หน่อยสิ
อ่ะพี่โดอ่ะ เบาลูก
อือหื
อ๋อ
อ นี่ครับข้าวเรียบร้อยโดหิวยัง
อยู่แล้ว
โดครับ
สวัสดีครับ
มองกล้องหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย นี่ครับอ่ะมาดูกันนี่ของพี่โดโดสปาเกตตี้ขี้เมา
ขี้เมา
แล้วก็
เงิน
อ๋อเขามีผักสลัดมาให้เพราะว่าเขา ดังเรื่องผักสลัด
ออร์แกนิก
ออร์แกนิกที่เขาปลูกไว้นะฮะ นี่อะไรของครูตั๊ก
ไอปลาทับทิม
ปลาทับทิม
ไอ้ ยำตะไคร้
ยำตะไคร้ แล้วนี่ผมสั่งไปฮะอยากกินกะหล่ำน้ำปลา
อันนี้โอ้ไม่
และอันนี้อะไรนะ
หอมทอด
อะไรนะหอมทอด อันนี้นักเก็ตฮะ แล้วก็นี่ผมสั่งสลัด ไม่ใช่สลัด ทีโบนสเต็กเนื้อทีโบน
บน
อันนี้อะไรครูตั๊ก เมี่ยง
เมี่ยง
เนี่ยก็คือกับอันนี้เนาะอันนี้ อันนี้กับอันนี้
แบบนี้
นี่ครับ คือเมี่ยง
เรากินเลย
มาด้วยกัน ทานเลยครับทานเลย ครูตั๊กกับโดโด้ชนแก้วหน่อยดิ ชนแก้วน้ำส้มหน่อย
ไม่ต้อง สนใจเราต้องน้อย
ชนแก้วกันหน่อย
น้อยครัวน้อย
นี่ อ่ะครูตั๊ก ทานให้หมดเด้อ
พอดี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 
ครับ
ไป
โดทานเลยครับ ย้ายมาตรงนี้ฮะเมื่อกี้ มุมนู้น พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ส่องเข้ามาร้อนเลย
ย้ายที่นั่งเพราะว่าตรงนั้นมัน
มา
แดดส่อง
ตรี
เมี่ยงใช่ไหม ครูตั๊กลองกินแบบเมี่ยงสิเมี่ยงก็คือต้องมีใบผักห่อใช่ไหม
อืม
ห่อใบผัก ดูสิ เขาเรียกว่าเมี่ยงอะไรเนี่ยเมี่ยงหมูคอหมูเหรอ
เมี่ยงสันคอหมู
เมี่ยงสันคอหมู
ตัวนี้
แล้วก็
เมี่ยงสันคอหมูฮะ
น่าอร่อย
มีเส้นหมี่ด้วยนะ เอาน้ำจิ้มไปให้
ก็จะเลยลูก
ใกล้ๆเอามาทางนี้ เขามีน้ำจิ้มอะไรบ้างล่ะมีเป็น
น้ำจิ้มแจ่ว
แจ่วอันนี้เป็นอะไรเหมือนกับเป็นซีฟู้ด
ซีฟู้ด
อันนี้เป็นน้ำจิ้มหวานๆเนาะ
มีสามอย่าง
จิ้มหวานๆ นะครับ
ฉันขออนุญาตใช้มือนะล้างมือแล้ว
นี่โอ้ผมชอบเลยเฟรนช์ฟรายที่เป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ ทานก่อนกำลังร้อนๆ ชิ้นใหญ่ดีฮะเนี่ย
อืมอร่อย
เฟรนช์ฟรายที่ร้อนๆเป็นไงเมี่ยงคุณ
อร่อยมาก ของเขาไม่สด
หอมทอดฮะ สเต็กผมมี อันนี้น่าจะเป็นน้ำเกลลี่ นี่เป็น แจ่วเนาะ เป็นแจ่ว
ข้าวเขางามงาม ข้าวเขาสวยมาก ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิ น่าทาน
ปลาทับทิม
ยำตะไคร้
ยำตะไคร้ นี่ครับ
กรอบ กรอบกรอบ
กับข้าวก็เร็วดีนะ นั่งรอแป๊บนึงก็พึบเลยมาทีเดียวเลย ยกขึ้นมาทีเดียวเลย นี่ตอนนี้
ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
ประมาณบ่าย 4 โมงฮะ เรามีแขกเราโต๊ะเดียวจริงๆเขามีเปิดเพลงด้วยนะเราก็บอกว่า เดี๋ยวค่อยเปิด ถ้าแขกอื่นมาเราค่อยเปิดฮะ อยากรีวิวพูดคุยกับเพื่อนๆ
กินเลย หลำปูมีปลาเลย หอม
กะหล่ำ แสดงว่าเขาลอกออกไปเยอะเนาะ จนเหลือแต่ใจขาวๆมาผัด เป็นไง
อืม หอม กรอบ พี่โดกินใหญ่เลย
<laughs> ของชอบเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยของชอบเพียวโดเนี่ย เพียวโดเหมาแน่
ยำตะไคร้อร่อยมากเลยเขาว่ามันเป็นสมุนไพร ผักก็สด
ผัก เขาปลูกอยู่ข้างล่างที่ถ่ายเมื่อกี้เนี่ย
อืม อืม ของออร์แกนิกดีมากค่ะเพื่อนๆผักชีนะคะ
ใช่และปลอดสาร ก็บ้านอมตะฮะเพื่อนๆใครมาแม่สอดก็เลี้ยวเข้ามาก่อนถึงตัวเมืองแม่สอดฮะเข้ามาทางอ่างเก็บน้ำเนาะใช่ไหมอ่างเก็บน้ำ สันเขื่อนอ่างเก็บน้ำแม่สอดยังไม่ถึงฮะ
ก่อนถึงก่อน
ก่อนถึงเลี้ยวเข้ามา เดี๋ยวโดหมดไปแล้ว
ก็กินแล้ว ก็กินผักเก่งนะเนี่ย
เกลี้ยง เพียวโดเกลี้ยง
น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม
อืม
นี่ครับเพื่อนๆผมจะลองชิม นี่ผักอะไรคุณเขามีแบบนี้อย่างหนึ่งแล้วก็มีแบบนี้อย่างหนึ่ง เอามารวมกันแล้วมีแบบนี้อีกอย่างหนึ่ง นี่เพื่อนๆฮะผัก3อย่าง
บายบายหันมานี้
จะเข้าปากผมหมดเลยไหมเนี่ย นี่ครับ ผมมีแต่ส้อมกับ อ๋อช้อนอยู่นู่น นี่ฮะ เมี่ยงเนาะเมี่ยงอะไรนะเมี่ยงคอหมูเหรอ
เมี่ยงสันคอหมู
เมี่ยงสันคอหมูแคบหมูลงไป คลิปก่อนหน้านี้เราไปกินเมี่ยงจังหวัดตากนะคุณเมี่ยงจอมพลอันนี้มันคงจะเป็นอะแดปคล้ายๆกันนะ มีมะนาวฮะอันนี้ใส่ถั่ว อันนี้ใส่ถั่ว อันนี้ หอมแดงหอมแดงชอบติดมาเยอะหน่อย ขิง ขิง อันนี้กระเทียม แล้วก็พริก พริกขี้หนูหั่นมา อันนี้สันคอเอาชิ้นนี้ติดมัน แล้วเขาจิ้มกับอะไรอะคุณ
น้ำจิ้มอะ
นี่ เนาะ
ทั้งสามอย่างได้เนี่ยอันนี้ก็แจ่วนี่ก็น้ำพริกหวานนี่ก็ซีฟู้ดได้
ได้ เอาอันนี้ดีกว่าเนาะ ปนกันไปเนาะ
อ่าผสมได้
เอาหวาน ราดลงไป
จิ้มแจ่วก็เอออืม
ไอ้นี่ไม่เอาเอานี้ให้มันมีหวานมีเปรี้ยวไง
อืม
มีหวานมีเปรี้ยว ห่อครับ ห่อ คำใหญ่ๆเมื่อกี้ถ่ายครูตั๊กแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่สะใจ
นี่เลย
อร่อยใช่ไหมล่ะ
นี่ไง
อ่ะ
ลงตัวเลย นี่หวาน นี่เปรี้ยว แล้วก็ เหมือนกินเมี่ยงคำมันครบ กรอบที่ตรงนี้ หอมมัน ไม่ใส่แป้งไม่อยากกินแป้ง แต่สำคัญ
อ่ะ
ผักกรอบหอม อร่อยมาก
ผักออร์แกนิกเขาปลูกเองงามงาม
ใช่ใช่ ใช่
ปลอดสารพิษ
ผมจะกินสเต็ก ดูสเต็ก น่าทานมาก นี่มีดกับ อันนี้
สวนยาง
เนาะแต่เขามีน้ำจิ้มแจ่วมานะ
ไป
เดี๋ยวผมเอาช้อนก่อน เพราะว่า ผมจะเอาน้
ดู
ำเกลลี่ราด
เนาะครับ
ก็มีน้ำเกลลี่อยู่ตรงนี้ เป็นไงคุณมุมนี้แสงสวยไหม
สวย
นี่ครับน้ำเกลลี่ลงไป น้ำเกลลี่ลงไปมุมนี้ มุมนี้จะเป็นแบบฝรั่งเพราะสั่งเป็นทีโบนมา เอ้า น้ำแจ่วไหลลงไปด้วย นี่ครับมีดมา มีดมา ส้อมมา นี่กินแบบฝรั่งก่อนครับ
มุม
เป็นเนื้อทีโบน ทีโบนอุ้ย ชิมเลยชิมแบบยังไม่ต้องใส่อะไร หอมอ่ะ หอมหอม แต่ผมจะใส่ สองตัวนี้เข้าไป เพิ่มความอร่อย นี่ซอสเปรี้ยว วิกเตอร์ใช้ซอสยี่ห้อฝรั่ง นี่จะเป็น ทาบาสโก ให้มันมีความเผ็ดแซ่บ ถูกปากคนไทย
ค่ะ
นี่เพิ่มความหอม เป็นซอสเปรี้ยว Worcestershire sauce แต่ทีโบนนี่เนื้อจะ ค่อนข้าง จะไม่นุ่มเท่ากับ ส่วนอื่นนะทีโบน อร่อยครับ กินสเต็กต้อง มีสับปะรดตามไป ฝรั่งปนลาวอย่างเงี้ย เป็นสับปะรดหวานฉ่ำอ่ะ ไม่เปรี้ยว สดชื่นครับ อยากติดใจ เมี่ยงอันนี้อยู่ โดยเฉพาะใบนี้น่าทานมากเลย
กรอบนะ
กรอบ สองอย่างนี้ ไม่ได้นี่ หมู
อืม ยังเจ้าสอง
ถั่วเขาก็ถั่วดีอร่อย
สวยดีนะ
ถั่วเขาก็โอเค ที่นี่รู้สึกว่า วัตถุดิบของเขามีคุณภาพนะร้านนี้ ถึงจะดูร้านแบบ อยู่ห่างไกลนะห่างไกลตัวเมืองแม่สอด แต่ว่า
เชฟติก
น่าจะชื่อดังนะ
เชฟติก
เพราะว่า เมื่อกี้นี้ น้องเขาบอกว่ามีโต๊ะจองตอน 6 โมงเย็น เดี๋ยวสักพักหนึ่ง ก็คงจะบรรยายไม่ได้ครับเพื่อนๆเขาเปิดเพลง น้ำจิ้มนี่มานี่ต้องอย่างนี้เลยครับ
เพลง
สองประสาน หวาน เปรี้ยว
รู้จักปลาไหม
เอาไหม
เอาปลาให้พี่ด้วยเลย
ครับ
ขอซอสให้พี่ในช่วงหนึ่ง
ได้เลย โยซอสอะไร
เปรี้ยว
ซอสมะเขือ
ซอสมะเขือนะ
คุณดีดีมันจะออกเยอะ เริ่มมีแขกมานะแล้วเดี๋ยวเขาเปิดเพลงก็คงจะไม่ได้พูดคุยกับ FC นะ ก็ เดี๋ยวจากนี้ เราก็กลับเข้าที่พักฮะพักผ่อน คิดว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเข้าไปเมืองแม่สอด พาเพื่อนๆไปเที่ยวแม่สอดกันครับ
เนี่ยไม่อร่อยเนี่ยใส่ยำตะไคร้เนี่ยอร่อยมาก
ใครสั่งใครกินเลย
อืม อืม
อืม สวยงามครับ แบบ
ปลาเขาทอดอร่อยมากปลามันกรอบ
ปลาทับทิมเนาะ
อืม อร่อยอร่อย นี่กับซีฟู้ดเนี่ยอร่อยมาก
อืม นี่ครับเอาจิ้มแจ่วบ้างครับ ชิมกับน้ำจิ้มแจ่วบ้าง อืม ยังไงคนไทย ก็ขาด น้ำจิ้มแจ่วไม่ได้
ตัวนี้ดีนะ
เดี๋ยวชำ เนี่ยใส่อย่างนี้ก็ที่ใส่เศษสตังค์อยู่ที่บ้านไง
มาก อืมต้นไม้ถ้าเราเจอเราซื้อหน่อยนะ
นี่ครับลองชิมอันนี้ ยังไม่ได้ชิมบอกรสชาติเพื่อนๆเลย กะหล่ำน้ำปลาของที่นี่จะรสชาติเป็นยังไง
นี่เขา ปลา
กะหล่ำอร่อยนะ สมกับเป็นเมืองที่ปลูกกะหล่ำเลยที่เนี่ย เขาปลูกกันเยอะนะปลูกบนดอยอ่ะ นี่รับรองว่าเป็นกะหล่ำดอยแน่นอนครับเพื่อนๆ ครูตั๊กกินเมี่ยง
อืมอร่อย ลองทอดสักอันดิ ชิมลอง
สองอันปนกันเลย
ลองดูด้วย
ไปนี่มันจะหวานอย่างเดียวหวานมันแล้วจะเปรี้ยว แต่ผมชอบผักเนี่ยผักตัวนี้มากกว่า
กรอบใช่ไหม
มันกรอบมันมัน ที่นี่ดินแดนแห่งผักฮะ เป็นไง
อืม
สูตรผสมสองน้ำจิ้ม
อร่อย
โดอะไรอีก เอา
หาอีก
ปลาไหม เอาสเต็กไหม เอาเดี๋ยวพ่อหั่นสเต็กให้นะ
ไม่ต้องนะ
อิ่มแล้ว
กินละอิ่มแล้ว
นะ เอาปลากินปลา ค่อยๆหั่นปลาเลียงปลาให้เราด้วย
วอนช่วยลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าน้องน้องไปน้องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจในไปที่ถึง
ร้องเพลงให้แม่ฟัง
ใจพี่ลอยลมไปบนนภา
เก่งมาก
สุดขอบฟ้าหัวใจที่จะไปถึง ได้ตบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจที่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำอันเนืองแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจที่จงแทบพัดสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ลมชบานนอนบา นอนนอนนายน้องไม่มีใครวอนช่วยลมจะพาหัวใจที่ไปถึง บ้า ดีโอ
ฝากดวงใจที่ลอยหลมไปบนนภา ขอบฟ้าหัวใจที่ป่าไปถึง ได้ตบตาแต่เพียงข้างหนึ่ง หัวใจที่แปรติดตึงเธอเราหนึ่งนำมาหนึ่งแม่นวลน้อง มัน ที่ลอยลมไปบนนภา ขอบฟ้าหัวใจที่จะไปถึง ตบตาแต่เพียงข้างหนึ่งหัวใจที่แปรติดถึงหูเฟอลำเบิงลำพันถึงแม่นวลน้อง นางนั้นแดงกว่าใครใจที่ปงได้ปาสุธา หรือไทยหรือดวงแก้วตาดวงดาราดวงดาวดวงไหน วอนในใจนอนนอนเดินบาวอนในใจน้องไม่มีใคร วอนในลมพัดพาหัวใจที่ไปถึงใจในลอยลมไปบนนภา สุขขอบฟ้าหัวใจที่จะไปถึง ได้ตบตาแค่เพียงข้างหนึ่ง หัวใจแน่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 หนุนเพื่อละเพิงลำพันพึงแม่นวลนอ น้องนางนั้นแดงกว่าใคร ตรงแทบภาพสุดท้า ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดวงดาราดวงดาวดวงไหน เดินผ่านวอนในใจน้องไม่มีใครวอนในลมพัดพาหัวใจที่ไปถึง
เก่งด้วย
แก่
อืมเก่งมาก เอาได้ เอาได้ดิ รักแม่เลย
ที่สุด
นั่น
โลก
อืม
อะไร
เก่งมาก
อิ่มเรียบร้อยครับ แต่เมื่อกี้ พอเริ่มมีแขกเข้ามาในร้านเขาก็ เปิดเพลงฮะ ก็มาสรุป เป็นไงครูตั๊กอร่อยไหม
นะครับ
อร่อยค่ะเยี่ยมมากเลยบรรยากาศดีแล้วก็อาหารอร่อย
แล้วเมื่อกี้ค่าอาหารเราเท่าไหร่
ก็ 1,425 บาท
1,425 บาทเนาะ
อาหารอร่อยปลอดผักปลอดสารพิษผักออร์แกนิก
ครับ โอเค บรรยากาศเยี่ยมยอดครับแดดร่มลมตกแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเรากลับเข้าที่พักกันครับเพื่อนๆครับ ถ้าชอบฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาหมดพอดี <laughs> กล้องนี้แบตหมดพอดีฮะ ก็ถ้าชอบฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
โดโด้พาเที่ยวหน่อยนะครับ
ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวหน่อยนะครับ
ครับ
เจอกัน
เจอกันที่ต่อไปครับบ๊ายบัาย
คร บบ๊ายบายลมตกแขกเยอะนะที่จอดรถ เต็มหมดแล้ว เมื่อกี้เรามาจอดเหงาๆอยู่คันเดียว
เนี่ยเป็นผักที่เราไปกินที่
ตอนนี้ 6 โมง
อะไรนะ เชียงรายอ่ะ
ที่นี่เขาก็
ปลูกเหมือนกัน
ปลูกผักกันฮะเมื่อกี้ด้านหลังร้านเขาก็
ปลูกผัก
เป็นผักออร์แกนิกปลอดสารพิษครับ ไปครับ พอคนเริ่มเยอะเราก็กลับ รถกรุงเทพก็มีเนาะรถกรุงเทพรถ ตากรถอะไรก็เยอะดีครับ อ่ะบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย